สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าก็เอาใจน้องๆนะคะ ที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งค่ะ ยุโรปอังกฤษอเมริกาเนี่ยนะคะ ช่วงนี้กำลังจะเข้าฤดูร้อนก็จะมีดอกไม้ ทั่วทุกพื้นที่เลยค่ะ ป้าเห็นรีวิวของหลายๆช่อง เช่นป้าอ้อย ป้านิด น้องลาวัลย์ หลายๆคนเลยค่ะ รีวิวดอกไม้สวยๆ ป้าก็เกิดไอเดียว่าดอกไม้ใบไม้เหล่านี้ เราเอามาทำให้เกิดประโยชน์นะคะ ให้กับเสื้อตัวเก่าที่เราใช้จนเบื่อแล้ว หรือเป็นผ้าใหม่ๆมาทำผ้า คลุมไหล่เครื่องใช้อื่นๆนะคะ ก็จะแปลกเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะคะ เช้านี้ป้าก็เดินรอบๆบริเวณบ้านแล้วก็เก็บ ใบไม้ซึ่งเป็นวัชพืชบ้าง ดอกไม้ใบไม้ที่เราปลูกไว้บ้างนะคะ เอ่อจริงๆแล้วต้องเอาไปแช่น้ำสนิมนะคะ ให้เกิดกระบวนการออกซิเดชันน่ะ สักประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แต่วันนี้ป้าก็ใจร้อนนะคะ อยากทำเลย เมื่อได้เสื้อยืดมาแล้วนะคะ มาวางในบนโต๊ะราบๆอะค่ะ และก็ใช้ใบไม้ดอกไม้ มาเรียงให้เกิดความสวยงาม เกิดความสมดุลนะคะ ป้าจะเรียงไว้ตรงกลางของเสื้อค่ะ เมื่อเรียงแล้วป้าก็ยังไม่แล้วใจนะ การ การใบไม้ปลิวป้าก็ใช้พลาสติกปูทับไปก่อน แล้วก็มาเล็งอะว่าตรงไหนควรจะต้องเพิ่มเติมเสริมต่อ ตรงไหนเป็นความว่างห่าง เอ่อ จุดสนใจจะอยู่ตรงไหน prominent point จะอยู่ตรงไหนนะคะ ป้าก็พยายามทำสไตล์ป้าละค่ะ จากนั้นป้าก็พับ เสื้อทั้งสองข้างเข้ามา เอ่อ ให้ทับ ใบไม้ดอกไม้ตรงกลางนะคะ เอา เอ่อ มือรีดค่ะ ให้เขาแนบ กับใบไม้นะ เอ่อ ทีนี้ เพื่อที่จะไม่ให้ สีของใบไม้เนี่ยค่ะ เลอะเทอะนะคะ เราก็ต้องมีพลาสติกอีกแผ่นหนึ่งเป็นพลาสติกใส เมื่อกี้ป้าลืมบอกนะคะ ก่อนที่จะเรียงใบไม้ดอกไม้บนเสื้อเนี่ย ต้องมีพลาสติกใสแผ่นหนึ่งอ่ะ สอดเข้าไประหว่างชิ้นหน้า กับชิ้นหลังเสื้อก่อนค่ะ อ่า พอมาตรงนี้นะคะ เราต้องเตรียมท่อเอสลอน หรือไม่มีจริงๆอ่ะ เป็นไม้ที่เรานวดแป้งก็ได้นะคะ ไม้กลมๆยาวๆอ่ะ ป้าเห็นคนไทยบางคนอ่ะ เขาพิสดารแล้วก็ใช้ของคุ้มนะ ใช้ไม้ตีพริกที่ตำส้มตำอะค่ะ เอามาม้วน เอ่อแต่ป้ามีท่อเอสลอนน่ะต้องกะดูก่อนนะคะว่ามันมีขนาดเท่ากับซึ้ง อ่าอันนี้ป้าก็เปลี่ยนใจอะว่า ถ้าไม่มีพลาสติกปิดอีกรอบหนึ่งอะสีเลอะเทอะแน่นะคะป้าก็พลาสติกมาปิดก่อน แล้วก็ม้วนใหม่ค่ะ อันนี้ป้า ทำเคยทำนานแล้ว ออกมาสวยงามอ่ะเป็นหนึ่งเดียวในโลกจริงๆนะคะ เอ่อตอนนี้ไม่ได้ทำมานานอ่ะแต่จำวิธีการได้นะ เนี่ยค่ะพลาสติกปิดแล้วก็ท่อเอสลอน ม้วนถ้าไม่มีนะคะไปขอครูสวัสดิ์ค่ะ ครูสวัสดิ์พาทำทำไปเรื่อยนะคะช่องที่โด่งดังระดับโลกเลยนะคะ ม้วนไปค่ะม้วนไปกดไปแน่นๆแต่ป้าไม่ค่อยมีแรงหรอก อะไรก็ตามอ่ะ อย่าเพียงแค่คิดนะคะ ต้องลงมือทำค่ะต้องลงมือเฮ็ดนะคะตามที่อาจารย์เสกสรรบอกนะคะ ป้าก็ม้วนไป แล้วก็เตรียม เอ่อเชือกฟางอะค่ะเพื่อความปลอดภัยก็ควรจะใช้เชือกฟางสีขาวนะ สีอื่นมีโอกาสตกใส่หรือไม่ป้าก็ไม่รู้อ่ะก็ถือคติต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ ม้วนเคยทานหมูยอไหมคะ เอ่อใช้ เอ่อเชือกฟางอะค่ะ พันแน่นๆนะคะพันแน่นๆสังเกตนะคะป้าจะทิ้งปลายอีกด้านหนึ่งอะไว้ที่ ด้านขวามือของป้าเห็นไหมคะ เนี่ยเมื่อหมุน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 ไปให้แน่นที่สุดนะคะ ของป้าได้แต่พูดว่าให้แน่นที่สุดแต่จริงๆมันไม่แน่นไม่แน่นเท่าไหร่เพราะป้าไม่มีแรงอ่ะ แล้วก็ตกเลขอีกต่างหาก เชือกฟางไม่พอค่ะป้าก็ต่อนะ อ่าตอนนี้ก็คุยไปก่อนค่ะผูกเชือกฟางให้เรียบร้อย เอ่อความพร้อมอย่าไปรอเลยค่ะอะไรที่เราคิดว่าเราจะทำอ่ะต้องลงมือทำทันทีนะนิสัยป้า ถ้าจะทำสิ่งใดนะคะป้าจะต้องทำทันที นะคะแล้วปัญหาที่เกิดขึ้น ไปแก้เอาทีหลังป้าบอกแล้วว่า ปัญหามีไว้กระโดดข้ามค่ะ อ่าเสร็จแล้ว มัดให้แน่นค่ะ ตอนนี้ถ้าเราวางแผนว่าจะใช้ ซึ้งนึ่งอ่ะมันก็ควรจะต้องตั้งน้ำให้ร้อนแล้วนะ ใช้น้ำให้เต็มลังถึงเลยค่ะ เออแต่ป้าฮึกเหิมนะวันนี้ไปซื้อถ่านมาด้วย แล้วก็ยกเตาอั้งโล่ไปวางไว้หน้าบ้าน แต่ป้าตก วิชาลูกเสือยุวกาชาดค่ะ จุดไม่ติด ป้าก็เลยต้องเปลี่ยนใจมาใช้แก๊สนะคะ เอาละค่ะ ปลูกผูกปลายที่เราเหลือไว้ให้แน่นค่ะ เหมือนหมูยอจริงๆด้วยนะคะ แล้วเอาไปนึ่งใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่ง แต่ป้าเอาความมั่นใจค่ะ ป้านึ่งสองชั่วโมงเลยนะคะ ทีนี้ผลเป็นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปเลยค่ะ นะคะ ออกมาสวยงามแน่ๆ ป้ายืนยันนะคะ เอาละค่ะ นึ่งไป ขอบคุณที่ติดตามช่องป้าทุนดีมีเรื่องเยอะค่ะ